สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพงษ์ตาเป้า
นายนพดลเกตแก้ววันนี้จะมาสอน
ขั้นตอนแรกนะครับ เอา
เราจะทดลองตัวต้านทาน
R1 เสียบลงเข้าไปใน
ด้วยหลอด LED
แผงโฟโต้บอร์ด
อุปกรณ์ก็จะมี
และเอา R2 เสียบเข้าไปตามเลยนะครับ
ถ่านแบตเตอรี่9โวลต์นะ
และต่อไปก็เอา
โฟม
สายไฟเข้ามาต่ออีกโฟโต้บอร์ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ความต้านทาน เรียงจากน้อยไปหามาก
และเอา R3
แล้วก็จะมีหลอด LED เพื่อให้
เสียบเข้าไปตรง
ชัดเจนขึ้น
โฟโต้บอร์ด
เราจะลองแตะจากตัวต้านทานน้อยไปหามาก
และเอารูเดียวกันนะครับ และเอา R4 เสียบลงไปในโฟโต้บอร์ดนะครับ ในรูเดียวกัน และเอาสายไฟ เสียบ
สังเกตได้ว่า
เชื่อมต่อกับ R4
เมื่อแตะจากความต้านทานน้อยไปหามากน้อยจะมีความสว่างมากกว่า
มาโฟโต้บอร์ด นะครับ และเอาสายไฟ
ความต้านทานน้อย
มาเชื่อมต่อกับ R2 และมายัง LED นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เอา ไฟมาเสียบดูนะครับ แล้วก็ติดนะครับ สรุปได้ว่าค่าความต้านทานที่มีค่าต่ำจะมีกระแสไหลผ่านได้มาก แต่ถ้าความต้านทานสูงขึ้นกระแสก็จะไหลได้น้อยลงตามค่าของตัวต้านทาน จึงกล่าวได้ว่าตัวต้านทานมีหน้าที่จำกัดกระแสที่ไหลในวงจร